สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง ซี เอช นะฮะคลิปนี้ครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นคลิปคลายเครียดกันแล้วกันนะเพราะว่าหลายๆคนครับน้องๆเพื่อนๆนะครับ นะอยากดูการเปิดกล่องครับผมเพื่อเป็นไกด์นะวันนี้ก็เลยจะจัดให้สักหนึ่งชุดนะทุกคนเอาเป็นว่านะครับใกล้ปิดเทอมกันแล้วตอนนี้อาจจะสอบอาจจะเคร่งเครียดนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปต่อสู้ดุเดือดอะไรไปก็อาจจะทำให้เออมันอาจจะทำให้กระทบกระเทือนนะครับผมทั้งด้านคะแนนว่าไปนั่นเลยจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับผม <laughs> นะฮะก็จะเปิดกล่องให้ดูดีกว่าไม่ไม่ใช่กล่องนี่ครั้งนี้มันไม่ใช่กล่องเนาะก็จะเปิดการ์ดดีกว่าครับผมนั่นเรียกเป็นการ์ดเนาะก็จะเปิดการ์ดให้ดูกันนะครับผมสักชุดหนึ่งนะเอาจัดตัวนี้ดีกว่าเยอะกว่าเขาหน่อยครับเก้าสิบใบกันไปเลยนะทุกคนนะครับก็เป็นการ์ดระดับสีฟ้านะสีน้ำเงินนะใช่ไหมเขาเรียกสีน้ำเงินป่ะ นะครับเป็นการ์ดสีน้ำเงินนะครับการ์ดเอ่อแผ่นข้อมูลสีน้ำเงินระดับ silver ครับของที่ได้ครับประมาณนี้นะทุกคนก็มีชิ้นส่วนชุดสีต่างๆนะครับของปืนฉมวกริปเปอร์นะครับผมแล้วก็ เจ้าหุ่นยนต์ไครซิสนะครับ ส่วนรางวัลมหากาพย์ก็จะเป็นไครซิสนะครับผมแล้วก็เนี่ยหุ่นเป็นตัวเป็นตนก็ประมาณปืนประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาครับสิ่งที่ผมอยากจะได้นะครับก็คือเป็นอ่าเรโทรนะครับผม ไครซิสก็คือเจ้าหุ่นยนต์นะไครซิสที่เป็นตัว limited นะครับแล้วก็ปืนอ่า เรโทรนะครับ ริปเปอร์ ที่เป็นตัว limited สีฟ้าเนี่ยอีกสักกระบอกหนึ่งแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับผมแต่วันนี้ผมจะเปิดให้เพื่อนได้รับชมครับเป็นการแก้เซ็งนะแล้วก็ต้อนรับนะครับ การเปิดเทอมใกล้จะมาถึงนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการคลายเครียดสำหรับวันนี้เนาะไม่ได้อะไรมากมายจัดไปเก้าสิบใบครับทุกคนเปิดเป็นชุดนะก็เก้าครั้งนะครับผมครั้งละสิบใบประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูซิว่า จะเป็นยังไงนะครับผมเฮ้ยเปิดการ์ดทีไรเนี่ยแล้วหลายคนเนี่ยแหมครั้งที่แล้วนี่เล่นเอาจุกอกไปเลยนะเปิดครับ อือหือ นะครับ เปิดระดับสูงแล้วเรียกได้ว่าเกือบจะตายกันเลยทีเดียวฮะเรียกได้ว่าตายหายไปข้างนะครับหัวใจนี่ล้มเหลวกันเลย เอ้ยชิ้นส่วนมาแล้วครับผมนะก็เป็นชิ้นส่วนก่อนครับ ตามลำดับฮะลิงก์ครับนี่ฮะ ชิ้นส่วนริปเปอร์ชิ้นส่วนครั้งละหนึ่งพันห้าพันนี่มันแม่ค่อยอุ่นใจหน่อยนะ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะพอรวมเป็นชิ้นเป็นอันได้ครับผม โอ้โหน้องๆเขาเปิดได้ของดีกันนะครับผมแต่ผมเนี่ยพักหลังเนี่ยโอ้โหชิ้นส่วนนะครับ เรียกได้ว่าเอ้ยมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับผมเจ้า Needle นะครับ เก็บไว้ขายฮะ เอ้ยอีมูกิมาอีกหนึ่งตัวนะเฮ้ยชุดนี้ นะครับสิบใบแรกนี่รู้สึกว่าจะโอเคนะ นะครับ เออสิบใบแรกนี่รู้สึกว่าโอเคนะทุกคนเพราะว่าได้หุ่นแล้วก็ปืนเป็นชิ้นเป็นอันหนึ่งสองใบนะถามว่าน้อยไหมที่รู้สึกว่าโอเคเพราะว่าชิ้นส่วนที่ได้เนี่ยระดับ หนึ่งพัน ขึ้นทั้งนั้นเลยนะก็เลยคิดว่ามันโอเคนะครับสำหรับสิบใบแรก ผ่านไปด้วยดี นะครับ ตอนนี้ อาการยังเป็นปกติอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นสิบใบต่อไปครับผมเอ้ย นะครับ อุตส่าห์พักผ่อนมาเยอะนะ เสียงก็เริ่มมาแล้วนะครับผมหวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะ จัดไปฮะมาเปิดฉากมาด้วย Crisis ทุกครั้งเลยนะ เมื่อกี้ก็เปิดฉากมาด้วย Crisis ครับ ใบแรกไปชิ้นส่วน ลิงก์ครับ โอ้โห นี่มัน pattern เดียวกันปะเนี่ย โอ้ย อันนี้ลิงก์เบิ้ลเลยครับผมเบิ้ลเลยนะครับ โอ้โห นะครับสามอันลิงก์หมดเลยครับผม แล้วก็เป็น Ripper ครับ อ่า ปืนฉมวกครับ ปืนฉมวกครับผม ขนาดต่างๆครับ นะสี่ซ่าห้าพันอย่างนี้มองแล้ว เอ้ย คนขับครับ นี่เป็นนักบินของเจ้า Crisis นะทุกคน อ่า ก็โอเคครับ นะปึ๊บ โอ้โห เบิ้ลเข้าไปใหญ่แล้วครับผม เอ้ย พอเลยเฮ้ย ขับอะไรกันเยอะแยะนะครับผม อ่ะ ก็ได้เป็นชิ้นเป็นอันมาสองป้ายครับ แต่เป็นพลขับนะสอง สองอันซ้ำกันเลยนะทุกคน อ่ะ ก็ถือว่าคะแนนนะครับสำหรับสิบใบนี้ก็คะแนนก็เท่ากับสิบใบแรกนะทุกคนนะครับ ถึงไม่ได้หุ่นแต่ก็เป็นคนขับเนาะ ก็ยังไม่ได้น้อยกว่าเดิมเท่าไหร่นะ ให้คะแนนเท่ากันนะครับสิบใบที่สองเพราะว่าชิ้นส่วนก็ยังอยู่ในลักษณะหนึ่งพันเต็มๆนะ โอเคฮะ ไปดูชุดต่อไปครับ อืม อันนี้เขาเรียกว่ายังเสมอเสมออยู่นะ ยังเสมอตัวอยู่นะ นะครับ ยังไม่ถึงขั้นต่ำไม่ถึงขั้นสูงครับปึ๊บนะครับ ลิงก์มาอีกแล้วครับผมหนึ่งพันลิงก์อีกแล้วฮะ ใครไม่มีลิงก์นี่บอกได้เลย โอ้โห ลิงก์จัดมาสามใบซ้อนครับผมสี่ใบซ้อนครับเนี่ย เป็นตัวแล้วเนี่ยทุกคนสี่ใบซ้อนครับนะ ชิ้นส่วนลิงก์สี่ใบซ้อนเลยนะครับผม โอ้โห จัดมาหนักๆแบบนี้ครับ ใครที่รอคอยลิงก์อยู่นะครับ เปิดนะครับ กล่องแรกนี่ เอ้ย การ์ดใบแรกนี่ ยังไงก็ลิงก์นะครับผมนะอ๋อคนขับครับ อันนี้คนขับใครวะเอ่อไอ้ไอ้หมวกนี่จำไม่ได้ครับ ปล่อยก่อนปึ๊บโอ้โห อันนี้ใบเดียวนะเฮ้ยเริ่มเกลือแล้วนะครับผม <coughs> ถ้าได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ใบเดียวเนี่ยเริ่มแล้วนะครับผม เริ่มเข้าขั้นแล้วครับผมนะ เริ่มเค็มนิดๆแล้วทุกคนนะครับ แต่มันดีตรงที่ว่าได้ลิงก์ซ้อนกันแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้มีโอกาสได้เป็นตัวมากขึ้นนะ นะ มันดีตรงนี้ครับ แต่ที่ไม่ดีเลยก็คือเนี่ย มันมีใบเดียวแล้วนะครับ มันเริ่มเหลือใบเดียวแล้วครับ จากสองใบฮะ มันเริ่มเหลือใบเดียวแล้วครับผม <laughs> รู้สึกว่ามันเริ่มเรตติ้งมันเริ่มตกต่ำแล้วนะครับผม อ่า ชุดต่อไปครับ อืม ตอนนี้เราก็เปิดมาทั้งหมด ชุดนี้ก็เป็นชุดที่สี่แล้วนะครับผม ก็คือสี่สิบใบแล้วฮะ ไขสิทธิ์ครับ เปิดฉากมาครับ นะปึ๊บ ไขสิทธิ์ครับ อืมเมื่อกี้ลิงก์ครับ ตอนนี้เป็นไขสิทธิ์ครับ โอ้โห ไขสิทธิ์สามใบซ้อนฮะ นะครับ แล้วก็ริปเปอร์ครับ ริปเปอร์ครับ โอ้โห ไขสิทธิ์สามใบซ้อนเลยนะ ริปเปอร์สามใบซ้อนครับ อือหือ โหน้อย คือมหากาบมหาแกบอะไรเนี่ย เอาสักหน่อยเหอะนะครับ โอ้โห ไม่มีเลย โอ้โห ชุดนี้ครับ ไม่มีเลยนะทุกคนนะครับ ชุดนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่อยากใช้คำว่ายิ่งเปิดยิ่งเกลือนะทุกคน โอ้โห ยิ่งเปิดยิ่งเค็มฮะนะครับ ยิ่งเปิดยิ่งเค็มนะทุกคน เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ เริ่มออกอาการแล้วฮะนะครับ ถ้าเป็นนักมวยนี่เริ่มเซแล้วครับผมนะ เริ่มรู้สึกว่านะครับ ชกน้อยลงแล้วฮะ ยกแขนยกขาไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ มาดูชุดต่อไปครับ ชุดที่ห้า ไขสิทธิ์ครับ เปิดฉากเหมือนเดิมเลยฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ลิงก์ครับ ลิงก์อีกครับผม ริปเปอร์ฮะ โอ้โห ปืนฉมวกครับ ปืนฉมวกครับ แล้วก็ปืนฉมวกฮะ ไม่มีอย่างอื่นเลยครับผม ปืนฉมวกครับ คนขับครับ โอ้โห มาแนวเดิมเลยนะทุกคน แล้วก็อิมุกิครับ ก็เป็นอิมุกิแบบธรรมดาด้วยนะ อันนี้เป็นชุดสีครับผม เออ ลืม อันนี้เป็นชุดสีนะทุกคน เออ อันแรกเป็นชุดสีเปล่า ลืมดูนะครับ อันนี้เป็นชุดสีของอิมุกินะ โอ้โห หมดกันครับ นะ อันนี้มีขึ้นมาสองใบครับ ตีตื้นขึ้นมานิดนึงนะ แต่บอกได้เลยว่า โอ้โห นะครับ ก็อยู่ในขั้นเค็มนะครับ เพราะว่ามัน มันใช้ไม่ได้ไง ถ้าไม่มีหุ่น ก็คนขับก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่มีหุ่น ชุดสีก็ไม่มีประโยชน์นะนะ ก็ประมาณนั้นครับ พอผ่านมาแล้วนะครับผม นะ ห้าสิบใบครับ เพื่อนๆก็คิดเอานะครับผมว่า ห้าสิบใบเนี้ยนะครับ ถ้าเราจะเติมซื้อหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันจะคุ้มไหมนะ อ่ะ ไปต่อกันเลยฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม อื้อหือ ไม่รู้ว่าเปิดเพื่อคลายเครียด หรือจะเปิดให้เครียดกันแน่นะ นะครับ ชุดที่หกครับ เฮ้ย แหมมาสีม่วงเมื่อกี้แบบตกใจครับ ใครติดพันหนึ่งปะโถนะครับ นึกว่าจะมาเป็นตัวเป็นตนนะครับ ไม่ครับ เหมือนเดิมฮะ เฮ้ย รางวัลมันมีแค่นี้หรือไงนะครับ เฮ้ยทุกคน รางวัลมันมีอยู่แค่นี้หรือไงครับเนี่ย เปิดไปครับ เริ่มกดเร็วขึ้นแล้วฮะ นะครับ ทุกทีเนี่ยค่อยๆกด อ่ะ สไปร์ครับ นะ เฮ้ย มันชักยังไงยังไงอยู่ฮะ นะครับ ชิ้นส่วนนะเยอะจริงครับ แต่ที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะ เฮ้ย ไปดูรางวัลหน่อยสิ แปลกใจฮะ รางวัลมัน รางวัลมันมีอยู่แค่ประมาณ อ๋อ ชิ้นส่วนมันก็มีอยู่แค่สองสามอย่าง <coughs> ขออภัยครับ นะ ชิ้นส่วนมันก็มีอยู่แค่สองสามอย่างอะนะครับ แล้วก็ ปืนมันก็มีอยู่เท่านี้นะครับ หุ่นมันก็มีอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับ ก็ได้แต่อิมุกินะ เออ ไม่เคยไปถึงระดับตำนานสักทีนะทุกคน ทำไมอะครับผม นะ ห้าสิบหกสิบใบแล้วนะครับผม คุณยังไม่ให้ตำนานสักใบเลยเหรอครับ นะครับ คุณจะรอกี่ใบเอ่ย จัดไปฮะ ชุดต่อไปครับ หมดก็หมดกันไปฮะ นะครับ หกสิบใบครับ ตำนานยังไม่ออกเลยสัก ตัวเลยนะครับผม โอ้โห นะครับ เรทห้าสิบหกสิบใบนี่ตำนานไม่โผล่เลยนะครับ นี่ฮะ ออกจากชิ้นส่วนแบบนี้นะ กดแบบรัวๆกันนิดนึงฮะ เวลาก็ไวจังเลยแป๊บเดียวครับ เก้านาทีแล้ว โหลิงห้าพันเลยกันเลยทุกคน น้องเมฆเห็นแล้วน้ำลายหกเลยนะ นะครับ ลิงก์ออกแบบรัวๆเลยนะ คนขับคนเดิมครับ แล้วก็หมดนะฮะ โอ้โห ดูครับ นะ มันซ้ำซากไปเปล่านะครับ ออกซ้ำซากนะครับผมนะ ไม่ก่อเกิดนะครับ มันดีตรงที่ว่าออกซ้ำซากเนี่ย มันรวบรวม เป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับ แต่มันก็เปลี่ยนหน่อยก็ได้นะ เออ เปลี่ยนแบบให้มันตื่นเต้นหน่อยอะนะครับ ให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยก็ไม่ได้นะ ต่อไปครับ ลองสุดท้ายฮะ ใบที่เอ่อชุดที่แปดหรือ เอ่อแปดสิบนะครับ แปดสิบใบนะ ชุดนี้ ลิงก์ครับ ริปเปอร์ครับ ริปเปอร์เหมือนเดิมครับ ริปเปอร์ฮะ ริปเปอร์ครับ โอ้โห ฉมวกฮะ ฉมวกครับ ฉมวกอีกแล้วครับ คนขับใครติดอีกแล้ว ชุดสีของลิงครับผม โอ้โห นะครับ ได้คนขับกับชุดสีครับผม มหากาพย์ไม่เกิดเลยนะครับผม นะ เอ้ยไม่ใช่มหากาพย์สิ ในตำนานนะครับผม โอ้โห อยากได้ของตำนานสักใบไหมอะ ใบหนึ่งก็เป็น โอ้โห น่าจะทำให้ อื้อหือ นะครับ นะ สิบใบสุดท้ายทุกคนนะครับ นะ ไม่ต้องลุ้นหาอะไรแล้วครับผม ลุ้นหาแบบ ตำนานสักใบดีกว่านะครับ เนี่ย ตำนานสักใบหนึ่งเนี่ย ออกมาให้ชื่นใจหน่อยเหอะนะครับ ของในตำนานเนี่ยครับ นะ ไม่ออกเลยนะครับผม ออกแต่เลทเนี่ยครับผม เลทของหายากเนี่ยครับผมนะ แล้วก็ เนี่ย อื้อหือ มหากาพย์ยังไม่ค่อยออกเลยนะ นะครับ ตำนานนี่ไม่เห็นเลยครับ สุดท้ายครับผมนะ ก็พิจารณาเอาครับนะ พิจารณาเอาได้เลย นะครับ ว่ามันเป็นยังไงลักษณะไหนนะครับ นะ หมดไปแล้วครับผม เก้าสิบใบฮะ ลิงก์ครับ ชิ้นส่วนเหมือนเดิมฮะ นะครับ นะ หนึ่งพันครับจมูก เนี่ยครับ โอ้โห เหนียวจริงๆครับ นะ เหนียวจริงๆ บอกได้เลยว่าเหนียวจัดครับ นีเดิลครับผม โมดุลครับ ผลขับครับ ลิงก์ หมดครับ นะ อันนี้ดีขึ้นมาหน่อยครับโอ้เป็นรางวัลพิเศษเลยนะ รางวัลพิเศษอ๋อระดับไอ้นี่ไง นะครับ ระดับมหากาพย์นะครับผมก็คือเป็น Needle นะครับ เนี่ยหมดครับ นะครับใน rate นะครับผมบอกตรงๆเลยว่าใน rate เนี่ยหนึ่งร้อยใบเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูรางวัลกันทั้งหมดที่ผมเปิดนะ นะครับใน rate หนึ่งร้อยใบนะครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยเปิดไปแล้วสิบใบนะครับตอน stream นะครับผมมาเปิดตอนนี้อีกนะครับ เก้าสิบใบเนี่ยหนึ่งร้อยใบเนี่ยมหากาพย์เนี่ย ในรุ่นมหากาพย์เนี่ยเอาไม่มีย้อนหลังอะเนี่ย นี่มีเฉพาะของวันนี้ครับ รุ่นมหากาพย์ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะออกมาแค่ใบฮูนะครับ นะถ้าผมจำไม่ผิดผมได้ อุ้ยกดผิดใบครับทุกคนมันหมดแล้วดูไม่ได้ได้ใบฮูสเต็งมาครับหนึ่งใบเท่านั้นนะ นะครับ หนึ่งต่อร้อยครับร้อยต่อหนึ่งนะครับมหากาพย์ถึงจะออกสักทีเอ้ยไม่ใช่มหากาพย์โทษที ร้อยใบนะครับตำนานเนี่ยรางวัลในตำนานเนี่ยรู้สึกว่าจะออกมาแค่ใบเดียวนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ นะก็ประมาณนี้ฮะเปิดให้ดูกันนะครับพอสังเขปนะครับผมแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะพิจารณากันได้ครับว่า หน้าไหมอะไรยังไงเอ้ยไปดูชิ้นส่วนกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรรวมได้เป็นชิ้นเป็นอันไหมนะครับผมทุกครั้งนะผมก็จะเปิดให้ดูแบบนี้อ่าได้ไครซิสมาครับหนึ่งตัว นะครับโอ้โหลิงก์สี่ตัวทุกคนดูดิ นะครับ รวดเดียวเมื่อกี้ได้ลิงก์มาสี่ตัวครับผมโอ้โห นะครับเนี่ยเศษอย่างเงี้ยเนี่ยได้ลิงก์มาสี่ตัวครับผม เนี่ยหนึ่ง สอง สาม นะครับลิงก์มาสี่ตัวเลยทุกคนโอ้โหจะมาทำไมเยอะแยะครับเนี่ยสี่ตัวเลยครับผม เปิดทีเดียวนะครับเปิดเก้าสิบใบได้ลิงก์มาสี่ตัวครับโอ้โห แล้วไปดูครับอาวุธมั่งมีอาวุธไหนครบมั่งมันต้องมีนะครับเนี่ย โอ้โห นะครับชิ้นส่วนของ Spike ครับสี่กระบอกครับผม Ripper สี่กระบอกฮะแล้วก็ Needle สองกระบอก แล้วก็สุดท้ายเลยคือ Strength ครับหนึ่งกระบอก ก็เรียกว่าหูชิ้นส่วนเนี่ยรวมเป็นชิ้นเป็นอันได้เยอะมากๆเลยนะ นะครับได้หุ่นเป็นตัวตัวเลยชิ้นส่วนเก้าสิบใบครับ นะถึงจะไม่ได้หุ่นเป็นตัวในการ์ดนะครับแบบว่าได้เลยเนี่ยแต่พอเอาชิ้นส่วนมารวมกันเนี่ย ก็ได้เป็นชุดนะครับเนี่ย นะครับ ใส่กันได้สบายครับผมเนี่ย นะครับ นะใครติดหนึ่งตัวก็ใส่ Ripper ไปสี่อันครับ ทิ้งสองตัวก็ใส่เนี่ยไปเถอะนะครับ ใส่กันเข้าไปฮะประมาณนี้เลย นะครับ โอ้ชุดนี้ก็นะครับ อันนี้ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะรวมกันได้หลายอย่างครับเพราะว่าผมเปิดครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็จะรวมกันเลยนะแล้วก็ กดออกมาเลยนะครับให้เพื่อนๆเห็นว่ามันได้เป็นชิ้นเป็นอันอะไรบ้างและชิ้นส่วนเนี่ยรวมกันเป็นอะไรบ้างนะ ก็แบบนี้ครับนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็ ไม่รู้สิถ้าเทียบกันนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ผมว่านะ ชิ้นส่วนที่ได้เนี่ย มันดีกว่าสมัยก่อนนะครับ ก็คือมันไม่ได้ห้าร้อยไม่ได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมนะครับ เปิดเยอะแล้วได้ของมาขนาดนี้ครับ รวมแล้วก็เยอะนะ ทั้งหุ่นทั้งปืนเนี่ยก็เป็นสิบนะครับ นะครับ ก็เป็นสิบชิ้นเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะเก้าสิบกล่อง เก้าสิบใบ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยมูลค่าพอประมาณครับ มาดูเรทราคาส่งท้ายกันหน่อยฮะนะครับ ว่าตอนนี้เรทราคามันลดลงหรือยังนะครับผมนะ หรือว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับกิจกรรมนะ ก็คือห้าสิบใบเนี่ยนะครับ ระดับสีฟ้านะครับผม ระดับสีสีน้ำเงินนะครับ ระดับ silver โอ้โหร้อยยี่สิบห้าใบขายหนึ่งพันเลยเหรอ อันนี้ห้าสิบใบครับ โอ้โห เห็นกันชัดๆเลยว่ามันโคตรคุ้มนะ ห้าสิบใบสามร้อยห้าสิบหมายถึงว่าราคานี่ drop ลงมาเยอะเลยนะ นะครับ อันนี้ห้าสิบใบนะครับ สามร้อยห้าสิบ อันเนี้ยร้อยยี่สิบห้าใบเนี่ยพันเปาแพงนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะ นะครับ เมื่อกี้เก้าสิบใบผมก็หมดไปประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยนะ ถ้าเกิดเป็นการเติมซื้อก็เกือบเกือบเจ็ดร้อยนะครับ เกือบเกือบเจ็ดร้อยเนี่ย ก็จะได้ปืนอย่างที่เห็นครับ ก็หลายกระบอกฮะ ก็เป็นสิบกระบอกนะ นะครับสี่แปดก็เกือบสิบกระบอกครับ แล้วก็หุ่นก็เกือบก็หลายตัวครับสี่ห้าเกือบเจ็ดแปดตัวนะครับ อยู่ราวๆของทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบห้าชิ้นนะครับ กับเงินนะครับเจ็ดร้อยบาท ก็เหมือนได้หุ่นสองตัวปืนชุดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ชุดสีต่างๆมาใส่คนขับด้วย ก็ต้องลองเทียบดูครับว่าจะคุ้มไหมสำหรับคนที่มีกำลังเติมนะครับ ปานกลางนะเจ็ดร้อยนี่ก็ถือว่าค่อนข้างปานกลางนะครับผม เพราะว่าเกมนี้นี่ถ้าเติมกันจริงๆนี่แพงครับหนักนะ ถ้าร้อยสองร้อยเนี่ยก็ถือว่าเติมน้อยนะครับ แบ่งเกรดให้แบบนี้เลยนะ ถ้าร้อยสองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนี่คือเติมน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ็ดร้อยนะครับหกร้อยเจ็ดร้อยนี่คือปานกลางครับ แต่ถ้าเติมไปแล้วก็ระดับ หนึ่งพัน ขึ้นไปนี่คือเริ่มหนักแล้วฮะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดสินใจเอานะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม